เกลียดไบโอมนี่จริงๆเลย
แล้วเราก็ตั้งใจออกมาเนาะ
เกิดมาไม่เกิดมาคือแต่ไบโอมนี้แหละ
โชคชะตามันนำพาน่ะ
น้ำพายที่มี
เอ้ยนานที่จะได้เจอไบโอมแห้งแล้งมีต้นไม้สักครั้ง
โอ้ยอยากเจอ
นั่นไงเจอแล้ว
biome ต้น อยากเจอไบโอมต้นน้ำอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว เจอประตู Nether
เออ ไปไหนแล้ววะ
เออแย่
วิ่งได้ปีแน่
เออเดี๋ยวไปขอไปดูก่อนนะว่ามันมีมันมีครอบหรือไม่ ถ้ามีครอบจะดีมาก
อุ้ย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 
มีหนึ่ง
อู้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 
หนึ่ง สอง
คุณไปไหนเนี่ย
มีไหมมีไหม
ผมก็ใช้คาถานารูโตะเลย แง่วาร์ปมา
โอ้ไม่มีไม่พอ
มีเท่าไหร่แล้วอันนี้อ่ะคุณปะ
เดี๋ยวยังมีอีกเหรอบนนู่นมาดูดิไอ้บนนั้นน่ะ นู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหม
มาเลย
วางน้ำแป๊บ
มาเลย อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็บล็อกทองไง ยังอยู่ยังวันนั้นอีกโอ้ย
อะไรเก็บ
เอ้ยเอาคนหน้าหนีหนีไปหนีไป
อุ้ยนารูโตะเอาไว้จัมโบ้เอาไว้จัมโบ้
ขอว่าไปไปไป เดี๋ยวผมจะใช้
นี่ฉันทำ
กระถายักษ์อะตอมไปหาเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะอาจารย์เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นที่หาม
เฮ้ยนานๆจะเจองู งูบักเอกเลยอืม
งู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 ไงงองูไงงอ
อืม แอะตายแล้ว
ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เอ๊ะกี่เลยวะ เฮ้ยคุณลงไปหาเคดิ
เราทำแบบนี้ได้ปะ
อ่าในบล็อกทอน
อ๋อคุณผมรู้แล้ว
รวยเลยทีนี้
ผมรู้แล้วผมทำไง
โอ้ยโอ้ยเล็กมาก
คุณคุณคุณผมรู้แล้วทำไงผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ดูเลยดูเลย
ผมรู้แล้วผม
มีความรู้เสนอก็บอกมาเลย
เอาน้ำออก
เอาน้ำออก
นี่มานี่มานี่มานี่คุณดูนะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปไงแล้วเราก็ทำเป็น bedrock แล้วก็ใส่ลาวาลงไปไง
นั่นแหละที่ผมจะทำแต่
ทำเลย
คุณเราเราจะทิ้งเป้าหมายไม่ได้เราเรามีเป้าหมายแล้ว
เอา
อันนี้ทำง่ายอยู่แล้วมัน basic ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมทุกคนนะลาวานิดเดียวเองไม่กี่บล็อกเลยซ้ำ
โอ้ย เรามาสร้างไว้ก่อนไม่ได้หรอเดี๋ยว
มันไกลนะคุณนะ
พอนั้นก็รีบไปฆ่าเลยไปไปไปฆ่าเนี่ยเลย
คุณจำทางได้เหรอ ไม่ผมไม่อยากลอง
โอ้ยก็แล้วคุณก็รีบไปหามันด
จะไปไปีไปป่าใบไผ่ไปเปล่า
ไม่ป่าไม่ไปอยู่ข้างบ้านเนี่ย
ป่าไม้ไผ่อ่ะ ไอ้นกที่เล็บยาวๆอ่ะเดี๋ยวไปลองเจอมันสักครั้งหนึ่ง
ไปคนเดียวปะ
คุณก็ต้องถามมาสิ
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวเงินตัวทองเหรอ
ก็คุณไงไม่ใช่ เราต้องทองเหมือนกันนั่นแหละ
ฮะ
เราเป็นทองไงดูดิชุดเราไปวับไป
เฮ้ยแมวแมววัด
นั่นไงเจอแล้วขั้วหลีกโอ้ไม่ใช่
เฮ้ย
ขั้วหลีกกว่า
แดงแดง
อุ้ย
แดงแดงอุ้ย
เฮลโลเซบลับเตอร์
ดูดิแดงมาได้
ตาแดงๆโอ้ยโอ้ยคอมโบ อุ๊ฟ
คุณ
เฮ้ยสองนัดตายโอ้โหไม่เตะเกิดเหมือนกันนะ
ไอ้ป่าไม่ไผ่นี่ใช่ไหม
โอ้อัดมืดอยู่
ป่าไม่ไผ่นี่ใช่ไหม
นั่นคุณ จัดการนั้นได้แล้วผมจะทำประตู Nether ให้
อ๋อ
แบบนี้เลยเหรอ
ให้มันลงมาเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ฉลาดเหมือนกันนะมันมันอยู่ข้างบนเลยตีมันก่อนเลยครูช่วย
เดี๋ยวผมมาผมเอาของก่อน
มีธนูไหมอ่ะมีธนูเลย
ไม่มีเดี๋ยวไปดักเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ดีอยู่นะคุณช่วยเก็บไม้ไผ่เยอะๆได้ไหมไม้ไผ่ทำ มันทำอะไรได้นะที่ว่าเป็นบันไดอ่ะ คือเหมาะมากกับการลงถ้ำแบบดิ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมขอต้องขอต้องขอแล้วของดีของดี
แป๊บนึงนะคุณแป๊บเดียว
หลังจากที่รู้มันทำบันไดนั่นได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บนาวินาทีสองสามสี่ห้าอุ้ย
ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่ามันทำบันไดอะไรเลยนะ
อุ้ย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 
ชืบชืบ โอ้ยโอ้ยใครใครใครมาละโอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยคุณโอ้ยผมขาชาไปแล้วอ้าวขาชาช่วยผมด้วย
แอะได้เป็นซะ เฮ้ยมันกินปลาปริญญา
มันกินปลาไปลีละ
มันกินแล้วนอนแล้วเดินบนน้ำมาด้วยวิ่งวอปด้วย
มันเดินน้ำด้วย
อะไรวะเนี่ยนี่มันเรียกว่าไดโนเสาร์
มันเรียกว่าในสอง
เนื้อเสาแหกกฎฟิสิกส์
ในสาวเด็กกดพิสิ
น้ำหนักที่ใหญ่โตของการนั้น
เฮ้ยคุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
ผมอา
งูเหลือมเหรอ
ผมผมหิวข้าว
น่าเลี้ยงนะ
ผมหิวข้าวผมอาจจะบูดไม่ได้ตอนนี้
เฮ้ยน่าเลี้ยงนะ ผู้ช่วยจะสัตว์เลี้ยงแล้ว น่ารักมาก แถมสีก็แบบสดใสมากเลย
ผมหา
เดี๋ยวลองตอนมันฉกด้วยนะมันโตอะ
เราไว้นะ ผมว่าอะไรนะ
เฮ้ยแต่ข้อสี่มันจะแบบ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเป็นตะปาเลยวะเนี่ย
คุณ ผมเจอเชือกที่พวกเราหากันตั้งนาน
น่ารักอ่ะ
คุณเป็นเป็นอะไรคุณเจออะไร
งู
ผมว่าไปดิ
น่ารักมาก
งูอะไรเรามูผมมีเชือกแล้วผมไปเจอ
โอ้ no
What the
โหมาทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหรออะไรวะเนี่ย
คุณผมผมเจอเชือกคุณคุณผมเจอเชือกที่เราหล่นจาก
เจอแล้วกูอีกอ่ะ
อี พี นั้นอ่ะ
อืมแล้วคนเนี้ย
เฮ้ย
ผูกได้ไหมอ่ะอยากผูกอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ มันเดินดิมันเดินเหมือนมันถลายอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
ตัวนี้จับได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขียวนะ
มันกินปลาได้ไหมอ่ะ
ได้ ได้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 
มันเป็นสัตว์กินเนื้อกินน้ำ
เนี่ยใครตีมันอ่ะ
มันตีเอานะวางด้วยวางด้วยไอ้นี่มันตีตีหัวโอ๊ย